สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับ Arter News ข่าวนะครับ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลหรือว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ย อันนี้เราต้องมาดูกันนะครับว่า ทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยยังจะกลับมาได้อยู่ไหมนะครับ จะสามารถกลับมาดำรงตำแหน่งเป็นรองผบ.ตร.หรือว่ากลับมารับราชการได้อีกไหมนะครับ อันนี้ คือจากที่ ดูข่าวมานะครับ คือเหมือน ตอนเนี้ย มันเหมือนแบ่งเป็นสองฝักสองฝ่ายนะครับ ตอนนี้ก็คือเหมือนแบบว่า ถ้าในมุมมองว่า ตอนนี้เขาก็ทางตำรวจ ไซเบอร์กำลังรวบรวมข้อมูลอยู่นะครับ เพื่อที่จะดำเนินคดีกับทางบิ๊กโจ๊กนะครับ เรื่องเกี่ยวกับข้อสอบนะครับ ที่ว่าโยงว่ามีเว็บพนันมีอะไรนะครับ แต่ก็เท่าที่ดูทราบข่าวมานะครับ ก็เหมือนเป็นการเหมือนแบบว่า พยายามจะเหมือนยัดข้อหาให้ทางบิ๊กโจ๊กหรือเปล่าทำไมอยู่ตั้งนานแล้วทำไมเพิ่ง มาเปิดหรือว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยที่ยึดไปได้ตั้งนานแล้วแต่ทำไมเพิ่งมาเปิดดูหลักฐานหรือว่าเพิ่งจะมาเนี่ยมาดำเนินคดีหรือว่า มาหาหลักฐานอะไรกันตอนนี้ว่าบิ๊กโจ๊กเกี่ยวกับ เอาข้อสอบออกไปอะไรเงี้ย แต่จากที่ฟังมานะครับคือทางด้านทางบิ๊กโจ๊กเนี่ย เขาก็ได้ เหมือนแบบว่า สำนักข่าวเขาได้รายงานมานะครับว่าทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็ได้เหมือนเป็นการว่า ในณขนาดนั้นน่ะที่ไปเรียนน่ะ ทางบิ๊กโจ๊ก ตอนนั้นน่ะโดนย้ายไปสำนักงานนายกตอนนั้นน่ะ ลุงตู่เป็นนายกใช่ไหมครับเสร็จแล้ว ในขณะนั้นน่ะ ก็มีเวลาว่างก็เลยไปเรียน อยู่ประมาณ2 ปี2 ปี 3 ปีเนี่ยก็คือก็เลยไปเรียน ใช่ไหมพอเรียนเสร็จแล้วปุ๊บ ในขณะที่กลับมาดำรงตำแหน่งเป็นตำรวจเนี่ย ก็มีเขาเรียกว่าอะไร มีคดีเยอะแล้วก็มีงานเยอะมากมายก็คือไม่มีเวลาว่างที่จะไปสอบ จนว่างแล้วก็ถึงไปสอบอะครับ แล้วก็ทีนี้ก็เคยเหมือนว่า กลายเป็นว่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะในหลักการของการเรียนนะว่าเป็นยังไงว่า คือแบบนี้คือ อาจจะ มันจะคล้ายๆ เอาสมมุติว่าคล้ายๆกับว่า ลูกศิษย์กับอาจารย์ใช่ไหม สมมุติว่าไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวบิ๊กโจ๊กอ่ะแต่เรายกตัวอย่างเหมือนลูกศิษย์กับอาจารย์ใช่ไหมเหมือนแบบ อาจารย์เป็นคนสอนวิชานี้ใช่ไหมเพื่อที่จะสอบให้มันจบใช่ไหม ถ้าสอบวิชานี้ไม่ผ่านเนี่ยมันก็จะติดใช่ไหมมันก็จะไม่สามารถ แจ้งว่าจบได้หรืออะไรได้ทำเรื่องจบได้ ก็เลยต้อง เหมือนแบบพอถึงเวลาเสร็จปุ๊บไม่ว่างก็ไม่ได้ไปสอบเหมือนแบบ มันไม่ว่างจริงๆอ่ะมันไปสอบไม่ได้มันติดเนี่ยโทรไปแจ้งไปเลื่อนไปอะไรก็ว่าไปไปไม่ได้จริงๆอ่ะสมมติเนี่ย จนหมดสุดท้ายแล้วเนี่ย ได้มีการเหมือนแบบว่า โอเค พอไม่ได้ไปปุ๊บก็ตกวิชานั้นศูนย์ใช่ไหมแต่มันสามารถมีการแบบไปเรียนซัมเมอร์หรือว่าไปเรียน เพื่อที่จะแบบ คือไปเรียนวิชาเนี้ย ไปเหมือนแบบลงเรียนใหม่อ่ะ เพราะว่าผมก็เหมือนถ้าจำไม่ผิดตอนผมเรียนก็เหมือนว่าเคยนะเหมือนว่า สอบไม่ผ่านหรือว่า เรียนไม่จบเนี่ยเราก็สามารถไป ลงเรียนใหม่ในวิชานี้ได้เพื่อที่จะ มาสอบใหม่ให้มันจบแล้วมาให้มันผ่านอะไรอย่างเงี้ย คือมันสามารถที่จะนั่นได้มันไม่ใช่ว่าเอ้ยถ้า ตกไม่ผ่านปุ๊บจบเลยคือคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียนต่อหรือว่ามันไม่ใช่แบบนั้นไง ในการเรียนมันก็ต้องมีทั้งแก้ทั้งซ่อมทั้งอะไรต่างๆนานาใช่ไหม นอกจากว่า ช่วงแรกๆที่เรียนมาเกรดมันไม่ถึงที่กำหนดที่เขาตั้งไว้อะว่าเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่อะไรเงี้ยคือเขาก็จะ เขาก็จะเหมือนแบบ ก็คือก็ออกก็ไม่ได้เรียนต่อใช่ไหม แต่ในลักษณะนี้ว่าคือสมมติว่าเรียนมาจนจะจบอยู่แล้วเงี้ยบางทีมันติดอยู่แค่ตัวสองตัวเงี้ยมันสามารถแก้ได้หรือซ่อมได้ หรือว่าไปลงเรียนใหม่ได้กับวิชานี้อะไรประมาณเนี้ย อันนี้จาก ที่ อันนี้เราพูดจากแบบในมุมมองของเรานะใช่ไหม เพราะฉะนั้นบางทีอ่ะอาจารย์อ่ะเขาก็จะช่วยลูกศิษย์เขาในเรื่องของการว่า อาจจะมีแบบว่า แนวข้อสอบประมาณนี้นะให้ไปดูตรงนี้มาให้ไปทำตรงนี้มาอะไรประมาณเนี้ย ใช่ไหม มันก็เหมือนการสอบใบขับขี่อ่ะใช่ไหม ไปดูตรงนี้มานะเนี่ยเดี๋ยวจะมีออกแนวประมาณนี้นะไปดูมาก็แบบรวมๆก็ฟังก็ไปทำการบ้านมาอะไรมา ก็ไปอ่านมาอะไรมาอะไรเงี้ย คือก็อาจจะแบบ ช่วยแบบ ไม่ได้ช่วยหมดไม่ได้แบบ คือก็เป็นคือเข้าใจไหมเหมือนเป็นการแบบเป็นติวเหมือนว่าไปติวกับเพื่อนครูว่าอาจารย์ก็จะให้แนวข้อสอบแบบนี้มาแล้วก็เป็นการไปติวกับเพื่อนแบบนี้แบบนี้แล้วเวลามาสอบ มันก็อาจจะมีทั้งถูกบ้างไม่ถูกบ้างอาจจะมีทั้งแบบว่าเอ้ยที่ไปติวมาแม่งใช่ว่ะอะไรเงี้ยเอ้ย ไปติวมาไม่มีเลยว่ะอะไรเงี้ย มันก็เป็นการเหมือนแบบว่า ในความรู้สึกก็มันก็เป็นทั่วไปมันก็เป็นแบบนี้มานานแล้วนะใช่ไหม อืม บางทีถ้าจำไม่ผิดนะเหมือนบางที อาจารย์บางคนนะเอาแนวข้อสอบเก่าๆนี่เอามาให้ด้วยซ้ำนะ สมัยแบบเอ้ย ก็ประมาณนี้นะแนวข้อสอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า มันก็คือต้องเข้าใจว่าปีนึงมันก็จะเปลี่ยนแนวข้อสอบของไปแต่ละปีมันก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมล่ะ แต่ก็คือเราสามารถเป็นแนวทางได้อะไรได้อย่างเงี้ย อันนี้จากที่แบบว่าผ่านตรงนี้มาอะไรเงี้ย เราก็มาวิเคราะห์กันแบบนี้ใช่ไหมมันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านี้เราก็ไม่รู้นะ แต่ทีเนี้ย ตอนเนี้ย ทางตำรวจเนี่ยเขาก็มองว่าทางบิ๊กโจ๊กเนี่ย น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับตรงนี้ด้วยเพราะว่ามีลูกน้องของทางบิ๊กโจ๊กด้วยอะไรด้วย แล้วก็ ทาง ดร.นิดอีกอะไรอีกที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรคนสนิทของทางบิ๊กโจ๊กน่าจะเป็นเพื่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ทีนี้มันก็กลายเป็นมองว่า อันนี้คือการพยายามที่จะ พูดง่ายๆว่าจะไม่ให้กลับกันไปเลยจะคือแบบไม่ต้องกลับไปไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้คือแบบว่า จบคือหมดทางหนีรอดอะไรเงี้ย มันจบแล้วครับนายอะไรเงี้ยคือกลับไปไม่ได้แล้วอันนี้คือแบบผมก็มองว่าถ้ามันเจอขนาดนี้มันจะกลับก็กลับยากนะเอาพูดจริงๆอ่ะแม้แต่น้อยนิดบางทีแทบจะไม่มีเลยอ่ะ เพราะว่ามันเจอหลายคดีหลายนั่นหลายส่วนเกินไง ในมุมมองนะ แต่คือทีนี้ เราก็ไม่รู้ว่าเขาถูกหรือผิดอะไรยังไงเพราะว่ามันก็ยังไม่ได้มีอะไรที่มันชัดเจนว่า บิ๊กโจ๊กเนี่ยผิดไปเลยเต็มประตูเลยว่าผิดจริงๆอะไรเงี้ย ก็ยังไม่ได้มีอะไรออกมายืนยันว่าผิดจริงๆหรือว่าผิดไปเลยถ้าเป็นคนอื่นธรรมดาทั่วไปก็คือติดคุกไปแล้วอันนี้ถูกต้องไหม ใช่ไหม อย่างสมมติเนี่ยอ่ะ แบบ จะเป็นคนอื่นธรรมดาทั่วไปก็คือติดคุกไปแล้ว ใช่ไหม ก็นะครับก็อันนี้คือก็การเป็นการวิเคราะห์นะครับโดยที่แบบว่ามุมมองแต่ละคนมุมมองมันก็ไม่เหมือนกันนะครับเราก็มาวิเคราะห์กันว่า มันจะเป็นแบบนี้ได้หรือเปล่าหรือจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย คือโอกาสที่จะกลับมาเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างที่จะ 50-50 มันก็ค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันเพราะว่า พอมันมีอะไรอื่นๆพ่วงเข้ามาด้วยมันก็ทำให้การที่แบบว่าจะกลับมามันก็ไม่โฟอะไรเงี้ยคือแบบกลับมาแล้วจะกลับมาได้เมื่อไหร่อะไรเงี้ยใช่ไหม แต่ก็ต้อง เป็นกำลังใจให้ทางด้านบิ๊กโจ๊กนะครับหรือว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับก็ ขอเป็นกำลังใจให้นะครับในการ ต่อสู้เกี่ยวกับคดี ต่างๆนะครับก็ เราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ว่าใครผิดใครถูกหรือว่าผิดหรือยังไม่ผิดมันไม่ได้มีอะไรมาบอกได้ว่าผิดหรือไม่ผิดยังไม่ผิดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมจนฝ่ามันจะถึงที่สุดเราถึงจะอ๋อโอเคเขาผิดจริง ติดคุกไปแล้วอะไรไปแล้วอะไรยังไงก็ว่ากันไป ถ้าไปถึงตรงนั้นน่ะแต่ตอนนี้มันยังไม่ได้ถึงตรงนั้นเราก็ไม่รู้ไง เราก็ มาวิเคราะห์มาอะไร ก็ยังมีประชาชน จำนวนมากนะครับไม่น้อยเลยนะครับที่ชื่นชอบแล้วก็อยากให้บิ๊กโจ๊กกลับมาแต่ว่าทุกอย่างมันก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมนะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับว่า เหตุการณ์มันจะเป็นยังไงนะครับจะออกมาแบบไหนนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนะครับ สำหรับวันนี้ Arter News ข่าวนะครับก็ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ